ในที่สุดคนใช้ iPhone นะครับ ก็สามารถ sync เข้ากับ Windows คอมพิวเตอร์เราได้แล้ว แอปนี้เนี่ยทำโดย Intel นะครับ และสามารถใช้กับ Android ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าสาวก iPhone เนี่ย ตัวนี้เป็นแอปเปลี่ยนชีวิตเลยดีกว่า โอนไฟล์รูปภาพนะครับ เหมือน iTunes เลยแสดงผล แล้วก็สามารถอัปโหลดดึงรูปภาพวิดีโอได้เลยเรียลไทม์นะฮะ ไม่ต้องต่ออะไรเลยและเสถียรมากๆ ผมลองแล้ว มาดูข้อดีกันก่อนครับ ข้อดีคือระบบนี้เป็นการแสดงผลหน้าจอนะครับ และรูปภาพหรือวิดีโอก็ยังไม่ได้โหลดเข้าคอมพิวเตอร์เลย แล้วเราก็สามารถเลือกนะครับว่าเราจะเอารูปภาพวิดีโอตัวไหนเข้าคอมนะครับ โดยที่ก็ไม่หนักคอมพิวเตอร์คุณด้วยซ้ำนะฮะ อันนึงเลยเนี่ยไปดูในหน้ามือถือเราเนี่ยหน้าจอ interface เนี่ยก็จะใช้ง่ายกว่าตัวแอปอื่นความว่าเราเนี่ยก็สามารถดูได้ว่าข้อมูลจากตรงไหนหรือว่าส่งข้อมูลอันไหนมาแล้วบ้าง ค่อนข้างดูง่ายเลยสำหรับผมนะฮะ อีกอันนึงเลยคือถ้าเกิดกดไปดูเนี่ยการใช้แรมหรือการใช้ระบบแอปนี้เนี่ยก็ไม่ได้หนักแรมมากนะก็ถือว่าเบามาก เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นการแสดงผลเท่านั้นมันไม่ได้แบบดึงข้อมูลเข้ามาเยอะมากนะครับทุกๆอย่างนะครับมันก็จะมีข้อดีและข้อเสียนะก่อนที่จะไปดูข้อเสียนะครับก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยครับ ข้อเสียนะครับตัวนี้เนี่ยเราใช้งานเราต้องเปิดแอปตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเวลาการ sync เข้ากับคอมพิวเตอร์ก็ตาม มันต้องเปิดแอปกันทั้งคู่นะครับแล้วก็แล้วเราก็ค่อยมาสามารถเลือกรูปภาพหรือวิดีโอตัวนี้เนี่ยเข้าคอมได้ ข้อเสียของมันอีกอันหนึ่งเลยคือ ถ้าเกิดคอมพิวเตอร์ใครนะครับไม่มี Wi-Fi ไร้สายหรือบลูทูธไร้สายนะครับก็ยังใช้ระบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะใช้ระบบต่อกันโดยการที่ใช้ Wi-Fi แล้วก็บลูทูธเข้ากันนะครับมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ ขั้นตอนแรกง่ายมากเลยครับ ไปที่ Microsoft Store นะครับแล้วก็พิมพ์ Intel Unison นะฮะแล้วก็จะเจอแต่ว่าตอนที่ผมโหลดเนี่ยผมไม่เจอใน Microsoft Store นะครับก็เลยต้องไปที่เว็บไซต์นะฮะมีลิงก์อยู่ข้างล่างลองไปดูได้นะครับก็เข้าไปเว็บไซต์เสร็จแล้วก็โหลดติดตั้งเข้าคอมนะระหว่างที่คอมโหลดเนี่ยก็ให้ไปดูที่ iPhone ของเราหรือว่า Android มือถือของเรานะครับ ไปที่ App Store หรือ Play Store เนี่ยพิมพ์คำว่า Intel Unison เราไปโหลดมารอไว้ก่อนนะครับ หลังจากโหลดและติดตั้งทั้งคู่เสร็จมาแล้วนะฮะสามารถสแกนนะครับ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏขึ้นมาแล้วเราก็จะเชื่อมต่อกัน หลังจากเสร็จสิ้นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการขอให้ตั้งค่าในตอนที่เราจะ sync ในส่วนของ Noti ของข้อความหรือ notification ในมือถือเข้ามานะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะรับมือถือ หรือเราอยากจะโทรศัพท์ผ่านจากคอมพิวเตอร์เราเนี่ยก็สามารถทำได้ แต่ว่าต้องไปเปิดในระบบในมือถือนิดหน่อยนะครับ เชื่อมต่อเสร็จนะครับ ไม่ว่าคุณจะถ่ายรูปใหม่หรือแคปฟรีหน้าจอเนี่ย มันก็จะขึ้นอัตโนมัติบนหน้าจอคอมแบบเรียลไทม์เลย